รีวิวตู้กุ้งนะครับ ทำเองครับ เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้ครับ ขนาดนะครับ เก้าคูณห้าสิบเอ็ดคูณแปดนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูง ส่วนแต่ละช่องนะครับก็ กว้างหกนิ้ว นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วไว้รอปล่อยนะครับ กุ้งสวยๆงามๆ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงนะครับ อันนี้ เพิ่งจะหัดทำนะครับ ไม่เคยจะตัดกระจก แต่ก็ลองหัด ซื้อหัวเพชรมานะครับ อันละ สองร้อยบาท ลองผิดลองถูกก่อนนะครับ นี่ครับ ครั้งแรก ก็มีเสียไปเยอะครับ กระจก อันนี้เป็นเศษกระจกนะครับ เขาให้มาหลังจาก ที่เขารื้อบานกระจกที่บ้านของ พี่นะครับ ยังมีอีกนะครับ อันนี้ก็ไปใช้เลี้ยงกุ้งเหมือนกันครับ ส่วนอันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะครับ สำหรับคน ชอบเลี้ยงกุ้งนะครับ เดี๋ยว ไว้มาดูกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ